เกิดอะไรขึ้นระหว่างนายกับเดซี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยทุกคนเอาแต่ถามฉันเรื่องนั้นเนี่ยเหมือนเธอจะเป็นเครื่องยนต์ที่หยาบคายและไม่เป็นมิตร ฉันหวังว่า จะไม่ไปจ้าเอ๋กับเธอเข้านะเนี่ย
เดซี่กำลังไปฮาร์ดวิกเช่นกัน แล้วก็เกิดมีปัญหา
โอ้ ฮาวี่
อุ้ยเดซี่เหรออุ้ย มึบ เออมีปัญหาอะไรเหรอ
หลังพวกเนี้ยอยู่บนราง
โอ้
ทีนี้สงสัยว่าฉันจะช้าซะแล้วล่ะนั่นไม่มีประโยชน์มากๆว่ามะ
โอ้ฉันย้ายลังให้ได้ด้วยเครนของฉัน แต่ฉันก็จะสายไปด้วยนะ อ๋อ ฉันต้องไปรับรถพ่วงผู้โดยสารมาเปลี่ยนกับดีเซลตกรางเมื่อเช้านี้
โอ้ไม่จำเป็นหรอก ฉันรับผู้โดยสารเพิ่มได้โดยไม่ต้องมีรถโดยสารพ่วงน่ะ
โอ้จะมีประโยชน์อะไรอย่างนั้น
มีประโยชน์มากแต่ตอนนี้ไม่มีประโยชน์เท่ากับมีนั่นที่แกว่งอยู่นั่นน่ะ
โอ้อ๋อทำไมถึงเครนนั่นเหรอโอ้ใช่เลย ฉันจะย้ายลังพวกนี้ให้ก็แล้วกันนะ
และฉันจะไปรับผู้โดยสารให้ และนายเดาไม่ถูกแน่ พวกเขาแสดงหุ่นอยู่ที่นั่นน่ะ
ฟังดูน่าตลกนะ
มหัศจรรย์มากเลย
มหัศจรรย์จริงๆ
นายไม่ควรเป็นเพื่อนกัน
ทำไมนายถึงคิดว่าเราไม่น่าจะเข้ากันได้ล่ะดีเซล
แต่นายทั้งคู่ต่างกันมากดีเซล รถเดินรางเหรอแล้วก็รถไอน้ำกับเครนเนี่ยนะโอ้โห
ตายแล้วโอ้เป็นอะไรของเขาเนี่ยไม่ได้กินยาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเครื่องยนต์งี่เง่าทำตัวยังก็พิเศษเหลือเกิน
ดีเซลอารมณ์บูดซะจนไม่ทันได้สังเกตจุดที่ตรงไปทางลาด ที่ลงไปสู่ทะเล
ไม่ ฉันไม่อยากไปโอ้โหน้ำเค็มโอ้ตายแล้วก้นฉันเปียก เปียกหมดแล้วดู
โอ้โหไม่ต้องห่วงนะดีเซลฉันอยู่นี่โอ้โห
โอ้ยฮาวิ นายมาช่วยฉันทำไม ฉันน่ะเคยไม่ดีกับนายอะฉัน
รู้อันนั้นรู้ดีเซลแต่ฉันเต็มใจช่วยเสมอไงเล่า
โอ้ย
<laughs> ฮึบนี่โอ้โห
ฉันคิดว่าไงรู้ไหมฮาวี่
อะไรเหรอเดซี่คนสวย
บางทีสิ่งที่ทำให้เครื่องยนต์พิเศษจริงๆ มันไม่ใช่หน้าตา แต่เป็นสิ่งที่เขาทำอย่างนายฮาวี่การช่วยดีเซลหลังจากที่เขาทำให้เกิดสารพัดปัญหา
แต่ดีเซลก็มีประโยชน์เป็นพิเศษได้เหมือนกันนะเดซี่ตอนที่เขาลากรถและช่วยอยู่บนรางรถไฟยังไงเล่า
เดซี่รถรางดีเซลชอบที่เพื่อนใหม่ของเธอฮาวี่ช่างแตกต่าง
และกับเครนนายไม่ใช่แค่เครื่องยนต์มาตรฐานพื้นๆนะสุดยอดจริงๆ
และฮาวี่ก็ชื่นชมเดซี่
โอ้โหเดซี่เธอทำให้ฉันหัวเราะกับคำพูดตลกๆของเธอตลอด
ที่แค่เป็นเดซี่
แมวหน้าทั้งคู่เราบางคนพยายามจะเป็นประโยชน์ที่นี่
ไว้เจอกันฮาวี่ลาก่อนนะ
บายเดซี่ <laughs>
ช่างเหมาะกันซะจริงเครื่องยนต์ดีเลิศประเสริฐสี
เหน็บตลอด <laughs>